รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมณัฐพร จาตุศรีพิทักษ์
ผมกายรัชชานนท์
วันนี้
วันนี้
เราจะมาเป็น
เราจะมาเป็นคนของประชาชน
คนของประชาชน
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ครั้งแรกที่โต๊ะทำงานของมือขวารัฐมนตรีจะถูกย้ายจากทำเนียบ ครั้งแรกที่งานหลักของดาราจะไม่ใช่การสร้างความบันเทิงในสตูดิโอ ครั้งแรกที่มือขวารัฐมนตรีและดาราจะต้องกลายมาเป็นคนของประชาชน เพื่อแท็กทีมกันทำภารกิจครั้งสำคัญในการหาทางออกให้กับปัญหาเรื่องปากท้องของประชาชนคนไทย
หมอบอกว่าเอาออกเถอะกลัวเดี๋ยวมันพลัดเข้าไปในแล้วตายไม่เป็นไรตายช่างมัน
ครับ
บางวันนะคะป้าแมวบอกตรงว่าเงินไม่มีในกระเป๋า เมื่อก่อนนี้ละครเนี่ย5 เรื่องต่อปีใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันมันจะลดน้อยลง
ในหัวเราก็จะมีภาพว่าโอ้ดาราเนี่ยเขาก็ต้องนะอย่างน้อยมันก็ต้องอยู่กันแบบสุขสบายหน่อยพอมาเจอของจริงแล้วเนี่ยมันคนละภาพกันเลย
เราไม่ต้องทำแล้วขายก็ได้ เราขายก่อนแล้วค่อยทำ Facebook อย่างเงี้ยป้าแมวรู้จักไหมครับ
นี่เธอ นวดเป็นหรือเปล่าอย่างนี้มันนวดแผนโบราณ
ภารกิจของ The Insider Season 2 คนของประชาชนวันนี้นั่นก็คือการพยายามหาทางช่วยเหลือหญิงแกร่งวัย 76 ปี ดีกรีนักแสดงที่ได้ชื่อว่าตัวร้ายในตำนาน ผู้ที่สร้างสีสันให้กับวงการละครไทยมานานกว่า 40 ปี จนถึงขั้นที่หลายคนยกให้เธอเป็นไอคอนของตัวร้ายในละครไทย เธอคือป้าแมวรุ่งกานดา หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่าป้าแมว ดาว (พระศุกร์) หลายคนอาจจะมองว่าอาชีพนักแสดงน่าจะเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงและมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในบั้นปลาย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีชีวิตแบบนั้น หนึ่งในนั้นก็คือป้าแมวที่ตอนนี้เธอต้องเผชิญกับชีวิตที่พลิกผันเพียงลำพังในวัย 76 ปี จากที่เคยมีบ้านก็ต้องมาอาศัยห้องเช่าในแฟลตเอื้ออาทรจากที่เคยมีงานละครมากมายก็แทบไม่มี เงินทองที่หามาได้ก็ร่อยหรอลงทุกวัน เกิดอะไรขึ้นกับไอคอนของตัวร้ายในละครไทยอย่างป้าแมว ดาว (พระศุกร์) ไปดูกันครับ
เริ่มแรกงานบันเทิงของป้าแมวก็คือละครวิทยุค่ะ แล้วก็มาเล่นภาพยนตร์บ้างนะคะ แล้วก็มาได้แสดงละครทีวีเรื่องบ้านทรายทองก็เปรี้ยงเลย ตอนนั้นน่ะงานเยอะกว่านางเอกค่ะ
ชีวิตที่ดูเหมือนจะไปได้สวยกับบทบาทนักแสดงที่ถูกกล่าวขานจนผู้จัดละครต่างอยากได้ป้าแมวมาแสดงเป็นนางร้ายในละครของตัวเองซึ่งทำให้ป้าแมวนั้นดูเหมือนจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากงานแสดงที่เธอรักเลยแหละครับ แต่อะไรคือจุดเปลี่ยนของชีวิตนางร้ายในตำนานแห่งวงการละครไทยที่ต้องหอบชีวิตในวัย 76 ปีมาอาศัยในแฟลตเอื้ออาทรพร้อมกับเงินทองที่ร่อยหรอไปดูกันครับ
งานเยอะกว่านางเอกค่ะ แต่ถามว่าทำไมไม่มีตังค์ใช่ไหมคะค้ำประกันนี้นะครับแม่ค้าสมัยก่อนนะป้าแมวขาค้ำประกันให้หนูหน่อยเอาเลยเอาเลยลูกเอา หนีไปเลยค่ะป้าแมวก็ส่งไปคนเดียวนะคะเป็นโรคประจำตัวหรือคือหอบหืดมาตรวจใหม่ก็คือเป็นความดันคอเลสเตอรอลสูงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยลำบากมากมากมากค่ะบางวันนะคะป้าแมวบอกตรงว่าเงินไม่มีในกระเป๋า บ้านน้ำท่วมอันนี้อยู่ที่เอื้ออาทรสิ่งที่ป้าแมวสั่งสมเขาเรียกสั่งสมนะคะมาตั้งแต่สาวจนแก่ มันหมดไปเลย
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าปัญหาของป้าแมวนั้นไม่ง่ายเลยนะครับด้วยความที่ป้าแมวนั้นทำอาชีพนักแสดงอาชีพเดียวมาตลอดชีวิตคู่หูคนของประชาชนอย่างมือขวารัฐมนตรีและคุณกายรัชชานนท์นักแสดงรุ่นหลานต้องคิดหนักกันแล้วล่ะครับว่าจะหาทางช่วยเหลือป้าแมวให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อเลี้ยงตัวเองในวัย 76 ปีได้ยังไงไปดูกันครับ
ผมณัฐพร จาตุศรีพิทักษ์
ผมกายรัชชานนท์
วันนี้
วันนี้
เราจะมาเป็น
เราจะมาเป็นคนของประชาชน
คนของประชาชน
อายมากอ่ะมันรกอ่ะ
ไม่ผม
เพราะว่าทุกอย่างนะไม่มีการทิ้งค่ะ
ก็ทำอะไรมาเยอะแยะ
ทำเยอะมากค่ะ
ครับผมก็ต้องแสดงว่าต้องเคยเก็บเงินได้เป็นก้อน
ค่ะ โอ้ยก้อนใหญ่มหาศาลมากมายก่ายกอง
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ใจดีเขาเรียกอะไรนะคะ
จะไปเซ็นค้
ถูกต้องแล้วก็เจ็บป่วยถ้าสมมุติว่าได้เงินมาส่วนหนึ่งหมอประมาณ3ส่วนเรา2ส่วนซึ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้นะคะ
ำครับ
เป็นถุงน้ำดี
อืม
ครับ
เขาเรียก
ถุง
นิ่วเหรอ
นิ่วในถุงน้ำดี
น้ำดี อ่า
ถามว่าทำไมไม่ไปออกหมอบอกว่าเอาออกเถอะ
ครับ
กลัวเดี๋ยวมันพลัดเข้าไปในแล้วตายไม่เป็นไรตายช่างมัน
ใช่ใช่ ก็เป็นเรื่องที่เตือนใจหลายๆคนได้ ว่าตอนที่เรารุ่งเรืองอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่เก็บออมไว้นะครับถ้าเราไม่รู้จักบริหารการใช้จ่ายเนี่ย มันก็จะมีส่งผลในลักษณะนี้ป้าแมวนอกจากมีฝีมือทางด้านการเล่นละครเขียนบทละครพากย์เสียงอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นยังทำอะไรได้อีกครับ
อ๋อที่จริงนะคะป้าแมวก็ทำขนมได้หลายอย่างก็คลองแคลงเนี่ยเป็นโอเคมันที่ว่ามันทำไม่ยากอะไรแล้วก็ขายง่าย
อร่อยจริงไหมครับ
อร่อยจริง
แน่นะ
แน่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องลองทำให้กายกิ้น
ได เลยค่ะได้เลยค่ะจะทำให้กินค่ะ
โอเค
เอาเลยสิครับคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าตอนนี้คนของประชาชนจะเริ่มมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับป้าแมวแล้วล่ะครับ ว่าแต่ขนมครองแครงที่ป้าแมวนั้นมั่นอกมั่นใจนักหนาว่าอร่อย จะเจ๋งจริงจนสามารถทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับป้าแมวได้หรือไม่ ไปดูกันครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ The Insider Season 2 คนของประชาชน กับภารกิจในการพยายามหาทางช่วยเหลือนักแสดงที่ได้ชื่อว่าเป็นนางร้ายในตำนานอย่างป้าแมว ดาว (พระศุกร์) ซึ่งตอนนี้กำลังมีปัญหารายได้ไม่พอใช้จ่าย และดูเหมือนว่าตอนนี้คนของประชาชนอย่างมือขวารัฐมนตรี และคุณกายรัชชานนท์จะเริ่มมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับป้าแมวแล้วล่ะครับ
ในฐานะที่ผมเป็นเด็กใหม่ในวงการนี้ พี่เห็นแล้ว ยังไงเราต้องช่วยยังไงได้บ้างครับ
แกเป็นผู้สูงอายุ
ครับ
ที่อยู่ตัวคนเดียว นะครับไม่มีลูกหลานมาเลี้ยง และนอกจากนั้นเนี่ยรายได้ที่แกเคยมีมันก็ร่อยหรอลงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้หลักๆแล้วคือช่วยหาอาชีพเสริม
ครับ
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของของแข็งที่แกบอกเนาะ
ก็ถ้าเกิดแกมีฝีมือทำขนมก็เดี๋ยวเราลอง explore ตรงนั้นดูใช่
แต่ เราต้องลองดูก่อน ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ
ครับ
เอาเลยสิครับ งานนี้คนของประชาชนอย่างมือขวารัฐมนตรีและคุณกายรัชชานนท์ดูท่าว่าจะต้องมาเป็นลูกมือของป้าแมวแล้วล่ะครับ ว่าแต่ป้าแมวแน่ใจนะครับ ว่าจะให้คู่หูคู่นี้ช่วยทำจริง ๆ นะ คนหนึ่งก็เป็นมือขวารัฐมนตรี อีกคนก็เป็นนักแสดง ผมละไม่อยากจะคิดภาพเลยจริง ๆ ว่าของแครงของป้าแมวจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
ทำด้วยใช่ไหมคะน้องทำด้วยใช่ไหมคะน้อง
ทำด้วยครับ
แต่นั่งทำไมเรายืน
ผมกลัวผมยืนค้ำหัวไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมก็เลยต้องนั่งไงครับ
ไม่เป็นไรยืน เอ๊ะทำไมยืน
มาแล้วมาแล้วนางร้ายของเรา
โอ้โห แล้วดูครับคุณผู้ชม นี่แค่ยังไม่เริ่มทำขนมก็วุ่นวายสักขนาดนี้แล้วล่ะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วง จะเป็นรสชาติครองแครงของป้าแมว หรือลูกมือทั้งสองคนกันแน่นะครับเนี่ย
อันนี้ตำสิคะตำเนี่ยตำลงไปเลยเนี่ยเอาเนี่ยตำใส่ลงไปให้หมดใส่หมดแล้วตำให้ละเอียด
ตำอะไรครับ ใส่หมดเลย
ป้าครับอยากได้วิธีการสั่งการแนะนำแบบใน ดาว (พระศุกร์) กับป้าแบบเอาแบบมีอารมณ์
อ๋อเหรอคะ ให้มีอารมณ์ใช่ไหมคะแรงๆก็ได้นะคะอันนี้มันแป้งนะคะมันไม่เจ็บหรอกค่ะ อะไรตามดีๆนี่เธอ
ฮะ
นวดไปหรือเปล่าอย่างนี้มันนวดแผนโบราณเด็กคงน่ารำคาญเนาะ
โอ้โหแล้วดูครับคุณผู้ชมสมกับเป็นครองแครงนางร้ายจริงๆขนาดสอนทำยังต้องสอนแบบร้ายๆอย่างนี้เลยล่ะครับ
นวดอย่างนี้แล้วก็ตลบเข้ามาตลบเข้ามามันจะได้เป็นก้อน
อ๋อโอเค
ถูกไหมคะเนี่ยพยายามตลบเข้ามาตลบเข้ามา
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าป้าแมวนั้นไม่ได้มีดีแค่บทบาทเรื่องนางร้ายอย่างเดียวเพราะว่าเมื่อนางร้ายอย่างป้าแมวต้องมาทำขนมแกก็ละเอียดและจริงจังกับขั้นตอนที่ทำไม่แพ้บทบาทการแสดงที่แกได้รับเลยแหละครับ
เห็นไหมเราใช้วิธี กะเอาไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องแค่นั้นถ้วยแค่นี้
กะเอา อืม
มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โบราณ
แล้วอย่างนี้มันจะออกมาเหมือนเดิมเหรอครับเนี่ยทุกวันน่ะนึกออกไหม
โอ้โหอันนี้มันอยู่ที่
หมายความว่าครั้งนี้อาจจะอร่อยแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่เราไม่ตวงอ่ะ
เราต้องรู้มือเราไงเราต้องรู้หนักหรือเบาจากมือของเรา
แม่แล้วดูครับคุณผู้ชมคนของประชาชนอย่างคุณกายรัชชานนท์นั้นดูจะเป็นห่วงป้าแมวในเรื่องมาตรฐานความอร่อยของขนมเพราะว่าป้าแมวนั้นไม่ได้ใช้วิธีการตวงตามสูตรแบบเป๊ะๆเหมือนขนมทั่วไปที่ทำขายครับแต่แกจะใช้การกะปริมาณของส่วนผสมตามความเคยชิน ว่าแต่นี่จะใช่จุดอ่อนของป้าแมวที่ต้องปรับปรุงหรือไม่ไปดูกันครับ
คองแครงของป้าแมวนี่นะคะจุดเด่นของป้าแมวเนี่ยตัวคองแครงเนี่ยต้องกรอบแล้วก็ต้องมีรสเผ็ดพริกไทยหอมรากผักชีนำหวานนิดหน่อยไม่ได้หวานมาก
ครับ อ่าฮะ
ถ้าหวานมากเดี๋ยวคนเป็นเบาหวานก็บอกอุ้ยกินไม่ได้พี่นัทชอบทานแบบไหนคะ
ไม่เอา
เอาผมชอบแบบเครื่องเทศกลิ่นแรงๆครับแต่ว่า
อ๋อชอบ
อ๋อ
ไม่เผ็ดมากไม่หวาน
รุนแรง
รุนแรง
ชอบรุนแรง
นี่เลยจะได้ตั้งชื่อครับว่าเนี่ยคองแคง
ว่า
นางร้ายเออ
ร้าย
เล็กใหญ่แล้วแต่เรากำหนด
แล้วแต่เรากำหนดมันอยู่ที่เตาค่ะ
นะฮะแล้วก็ครึ่ง
ค่ะ
ขนมไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ขั้นตอนเยอะอยู่แล้วนะครับซึ่งบางคนดูว่าโอ๊ยชิ้นแค่นี้แต่นี่คุณใช้เวลาแบบโอ้ทำกันเป็นวันเลยเหรอนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะทำให้คนเขาเห็นคุณค่าแล้วก็ประทับใจได้ยังไง ว่าไอ้ น้ำพักน้ำแรงที่เราลงไปเนี่ย มันอยู่ในขนมชิ้นนี้
ดูเหมือนว่าตอนนี้คู่หูคนของประชาชนจะแบ่งหน้าที่กัน โดยคุณณัฐพรมือขวารัฐมนตรีจะเป็นผู้นวดแป้งและกดพิมพ์เตรียมเอาไว้ ส่วนคุณกายนั้นก็อาสาทอดคลองแคลงด้วยตัวเองเลยล่ะครับ แต่ดูลักษณะแล้วมือขวารัฐมนตรีของเรานี่จะนวดแป้งได้ใกล้เคียงกับที่ป้าแมวต้องการเลยล่ะครับ ว่าแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือฝีมือการทอดของคุณกายรัชชานนท์นั่นแหละครับ จะได้เรื่องหรือเปล่าไปดูกันครับ
ป้าแมวครับจะรู้ได้ไงว่าต้องเอาขึ้นได้ตอนไหน
ค่ะ ประเดี๋ยวมันเหลืองค่ะ
อ๋อ
พอเหลือง
แป้งเหลืองค่ะ
แป้งเหลือง
ค่ะนั่นคือสุก
เหลืองนี่
อันนี้ไฟต้องกำลังดีนะคะอย่าแรงไปอย่าอ่อนไป
ครับผม
เพราะว่าถ้าแรงไปเดี๋ยวแป้งไหม้ข้างในยังไม่สุกข้างนอกไหม้
ครับ อ้าว
โอ้นี่นะพอตอนมันฟูนี่มันดู
ค่ะ ดูสวยงามค่ะดูสวยงาม
สวยงามน่ารับประทาน
ดูเหมือนว่าตอนนี้ขนมครองแครงสูตรของป้าแมวจะพร้อมให้คนของประชาชนชิมแล้วล่ะครับว่าแต่รสชาติขนมที่ว่าจะอร่อยถึงขั้นทำขายได้จริงๆหรือไม่คงต้องมาลุ้นกันแล้วครับ
คือมันมีกลิ่นแบบสุกเกินไป
เอาละสิครับคุณผู้ชมยังไม่ทันจะได้ชิมคุณกายนี่แกก็ติว่าสีของขนมครองแครงนั้นดูเหมือนจะสุกมากเกินไปแล้วล่ะครับ ว่าแต่รสชาติของขนมจะทำให้คนของประชาชนทั้งคู่ประทับใจถึงขั้นดันให้เป็นอาชีพเสริมของป้าแมวได้หรือไม่ ไปลุ้นกันครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ The Insider Season 2 คนของประชาชนกับภารกิจในการพยายามหาทางช่วยเหลือนักแสดงที่ได้ชื่อว่าเป็นนางร้ายในตำนานอย่างป้าแมว ดาว (พระศุกร์) ซึ่งตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องรายได้ไม่พอใช้จ่ายมาถึงตอนนี้ป้าแมวได้ทำขนมครองแครงให้คนของประชาชนชิมเพื่อหวังจะทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ได้ ว่าแต่รสชาติขนมครองแครงนั้นจะอร่อยถึงขั้นทำขายได้จริงๆหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
สำหรับผมเนี่ยผมเห็นแบบนี้ผมแอบดีใจนะ
ดีใจเหรอคะ
เพราะอย่างที่บอกว่าผมชอบความเข้มข้น
อ่า
ค่ะใช่
และปกติไอ้ที่เขาขายกันทำทั่วไปเนี่ยมันก็จะเห็นแต่มีแต่น้ำตาลอะ
ใช่ใช่
ของครองแคร่งของป้าแมวเนี่ย เครื่องเทศแกนำมาเลยแต่มันก็ทำให้เห็นถึงความหลากหลาย ของตัวขนมของแกนะครับว่าจริงๆเนี่ยอยากใส่เครื่องเทศอะไรสามารถ พัฒนาสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้หมด
คือมันมีกลิ่นแบบสุกเกินไป
เอาละสิครับคุณผู้ชมยังไม่ทันจะได้ชิมคุณกายนี่แกก็ติว่าสีของขนมครองแครงนั้นดูเหมือนจะสุกมากเกินไปแล้วล่ะครับ ว่าแต่รสชาติของขนมจะทำให้คนของประชาชนทั้งคู่ประทับใจถึงขั้นดันให้เป็นอาชีพเสริมของป้าแมวได้หรือไม่ ไปลุ้นกันครับ
อร่อยอร่อยเลยอ่ะเอางี้ดีกว่ามันอร่อยตรงที่เครื่องเทศนี่แหละไม่ได้โม้เลยว่าอร่อยแต่คราวนี้ถ้าลูกค้าเขาสั่งแบบโอ้โห100 ถุง500 ถุงเงี้ยครับมันทำไงได้บ้างครับเนี่ยเพราะว่าโอ้โหจะมาให้นั่งเทอะไรอย่างนี้นี่ผมว่ายากยากเลยครับมันต้องมีวิธีอย่างอื่นที่ทำให้มัน มาตรฐานคือไซส์เท่ากัน ยาวเท่ากันบางเท่ากัน
เห็นด้วยกับที่น้องกายพูดเลยนะแล้วจริงๆอย่างคนเราเนี่ยบางทีตื่นมาลิ้นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมแบบวันนี้อาจจะแพ้อากาศหน่อยเวลาเราชิมรสชาติมันก็ไม่คงที่
เออ จริงจริง
ดูเหมือนว่าคนของประชาชนทั้งคู่จะเห็นตรงกันว่ารสชาติของครองแครงป้าแมวนั้นอร่อยพอที่จะทำขายได้แล้วหรอครับ แต่ติดอยู่ที่ปัญหาหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับการทำครองแครงขายนั่นก็คือมาตรฐานของรสชาติด้วยวิธีการทำขนมของป้าแมวที่ไม่ได้มีการชั่งตวงส่วนผสมของขนมแบบเป๊ะๆคนของประชาชนจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงไปดูกันครับ
ผมว่าเดี๋ยวเราจะพาป้าแมวเนี่ยไปที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเขาจะ
เราจะได้รู้ว่าสวนสัตว์อะไรยังไงแค่ไหนค่ะ
ใช่เราจะสอนเลยวิธีการทำอาหารให้เป็นมาตรฐานมากขึ้นเนี่ยนะครับ
อืมค่ะค่ะอ๋อ
นั้นไปสู่การเรียนรู้
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
คราวนี้ผมเขาอ๋อ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าศูนย์การเรียนรู้พัฒนาสตรีและครอบครัวเป็นหนึ่งในหน่วยงานของรัฐที่เน้นให้บริการอบรมวิชาชีพแก่สตรีเยาวชนรวมทั้งบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถูกเลิกจ้างว่างงานหย่าร้างผู้ที่ต้องหาเลี้ยงบุตรตามลำพังรวมทั้งผู้มีรายได้น้อยโดยคอร์สการฝึกอบรมนั้นมีทั้งคอร์สเสริมสวยทำอาหารทำขนมนวดแผนไทยและคอร์สอาชีพอื่นๆที่น่าสนใจที่สำคัญการเรียนที่นี่เรียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโดยผู้ที่ต้องการสมัครเรียนสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวประจำจังหวัดของท่านได้ครับโดยวันนี้ The Insider ได้รับเกียรติจากผอ.ส้มผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรีมาอธิบายคอร์สอบรมทำขนมให้ป้าแมวฟังด้วยตัวเองเลยล่ะครับ
ท่านบอกกับเมื่อเช้าเนี่ยผมกับน้องกายได้เป็นลูกมือป้าแมวในการทำครองแครงสูตรของป้าแมวแล้วซึ่งรสชาติเนี่ย อร่อยเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็คิดกันไปล่วงหน้านะว่าถ้ารสชาติขนาดนี้น่าจะขายดีนะและไหนพอขายดีมันต้องทำเยอะแล้วพอทำเยอะเนี่ย การควบคุมสูตรหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาไหม
สำคัญนะคะในเรื่องของการถ้าจะจำหน่ายแล้วมาตรฐานทุกครั้งหรือทุกถุงมันจะต้องได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นถ้าป้าแมวมาเรียนที่นี่นะคะคุณครูแผนกเบเกอรี่ของเรานะคะก็จะถ่ายทอดเทคนิคต่างๆในการชั่งตวงวัดอะไรที่เป็นมาตรฐานทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ป้าแมวหมดกังวลตรงนี้ได้เลยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ อื ม
ดีเลยครับผมพอดีผมเนี่ยเป็นคนทำงานที่บ้านเมียผมตกงานครับเดี๋ยวผมจะให้เมียผมเนี่ยมาสมัครอยู่ที่นี่นานสุดกี่เดือนนะครับ
6 เดือนค่ะ
โอ
มีนานกว่านี้ไหมฮะ
้
เอา6 เดือนสัก2
เดี๋ยวก่อน
รอบได้ไหมฮะ
กาย
นานไปเดี๋ยวจะครอบครัวแตกแยกนะคะ
กายเมียคนไหนคะ
เมียคนนั้นแหละครับ ไออันนี้ครอบครัวแตกแยกอันนี้แตกเลยนะฮะ มาดูวิธีตวงเพราะว่าของป้าเขาเนี่ยจะได้เอาไปใช้ทำแบบเยอะๆได้เลย
ค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่
ก็ถ้าสมมติว่าอันนี้คือสูตรหนึ่งเนี่ยจะได้สักประมาณเท่านี้นะคะ
ครับ
อืม
สูตรหนึ่งนี่แป้งเท่าไหร่คะ
500 กรัมก็คือ
อ๋อครึ่งถุงนี่คือ
อืม
ครึ่งถุงค่ะ การที่ทำให้ขนมเรา ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปเนี่ยเราต้องมีการร่อนแป้ง
อืม
อ๋อ
อื
คือแสดงว่าถ้าไม่ร่อนกับร่อนนี่คือผลมันออกมาแตกต่างแน่นอน
ถ้ายิ่งร่อน2 ครั้งขึ้นไปเนื้อขนมก็จะ
ฟูขึ้นไปเรื่อยๆ
ฟูขึ้นมาหน่อย
ยังกรอบอยู่
อ๋อ
ยังกรอบอยู่ค่ะ
แต่ว่าฟูขึ้น
เทคนิคของเขาที่เขาสอนเราคือว่าควรจะร่อนแป้งเพราะเขากลัวว่าจะมีเศษอะไรอยู่ในแป้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าทำให้แป้งมันฟูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเราก็จะลองไปมาทำดูว่ามันจะโอเคไหม
ผู้หญิงครับแล้วขั้นตอนถัดไปคืออะไรครับ
เป็นการขึ้นรูปขนมค่ะก็ เราจะแบ่งแป้งนะคะอันนี้สักประมาณ5 กรัมก้อนเท่าๆกันค่ะแล้วก็แผ่ใส่พิมพ์นะคะแล้วก็กดลงไปให้เสมอกันนะคะ
ลองกดใช้
คือถ้าทำเป็นรูปแบบนี้เนี่ยจะสุกเสมอกันสีก็จะสวยกว่าเพื่อให้ตัวขนมสวยงามด้วยนะคะ
เชื่อว่าป้าแมววันนี้เนี่ยแกก็ได้เรียนรู้วิธีการของ การทำยังไงให้ขนมแกมีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะได้เรียนรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากที่นี่ไปด้วย
มาถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าป้าแมวจะพอเห็นช่องทางการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง จากการทำขนมครองแครงแล้วล่ะครับ แต่การทำขนมขายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่ใครอยากจะทำก็ทำกันได้นะครับ อีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญของป้าแมวนั่นก็คือ ปัญหาเรื่องแพ็กเกจจิ้งซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าสำหรับป้าแมวนั้น แทบจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ เพราะแกไม่คุ้นกับการออกแบบแพ็กเกจจิ้งสวยๆให้ดึงดูดลูกค้าเลยล่ะครับ ว่าแต่คนของประชาชนจะช่วยป้าแมวหาทางออกเรื่องนี้ได้ยังไง The Insider Season 2 คนของประชาชน สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
เราไม่ต้องทำแล้วขายก็ได้ เราขายก่อนแล้วค่อยทำ Facebook อย่างเงี้ยป้าแมวรู้จักไหมครับ
ติดใจไหนเป็นพิเศษไหมครับ
สวยด้วย ถ้าพูดนะคะ
ครับ
ติดใจทุกอัน